โอเค มาต่อกับ Challenge Mode ในเกม Plant versus Zombie ประจำวันที่ แปด เดือน แปด เฮ้ย วันนี้ฉันต้องไปช้อปปิ้งแล้ว เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นขอมาเล่นให้ทุกคนดูก่อน เอาละวันนี้นะคะ ได้เล่นเป็นเบต้าแคโรทีน่าค่ะ skill แรก จะสร้างแครอทหนึ่งตัวนะคะ ที่มี damage สองเลือดสองนะคะ และเมื่อเล่นเนี่ยจะสามารถย้าย plant หรือซอมบี้ไปเลนไหนก็ได้ค่ะ แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ว่าจะเลือก plant หรือซอมบี้ ต่อไปนะคะ Lieutenant Carrotron ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมี skill Team Up ด้วย เมื่อเล่นนะคะ ก็จะสุ่มการ์ดที่เป็นการ์ด root หนึ่งใบค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี damage สองเลือดหนึ่งต่อไปนะคะ Light Speed C ตัวนี้เป็น Super Power Trick เอ่อสุ่มการ์ดสองใบที่เป็นการ์ด trick นะคะ สุดท้ายนะคะ Genetic Amplification นะคะ สุ่มการ์ด plant ที่มีมูลค่า สอง นะคะ แล้วก็ plant ตัวนั้นเนี่ยจะได้ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งด้วย และสามารถเล่นในน้ำแล้วก็มี skill Team Up ด้วยค่ะ เอาละวันนี้นะคะ ฝั่งศัตรูของเรานะคะ จะมี Kitchen Sink Zombie ค่ะ ตัวนี้นะคะ มี skill Blue Eye Frenzy Armor Overshoot Anti Hero สาม โอ้โห Blue Eye คือยิง Plant Hero แล้ว block meter ไม่ขึ้น Frenzy ก็คือถ้าเกิดมันฆ่า plant ได้นะคะ มันก็จะมันก็จะสร้าง damage อีกครั้งใส่ plant hero เลย Armor หนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเกิด plant เราเนี่ย damage หนึ่งจะยิงไม่เข้าค่ะ damage สองยิงเข้าหนึ่ง damage สามยิงเข้าสอง Overshoot สองก่อนการโจมตีนะคะ ก็จะสร้าง damage ใส่ plant hero ก่อนสอง damage ค่ะ และสุดท้ายนะคะ Anti Hero สาม ถ้าเลนนั้นไม่มี plant วางขวางนะคะ ตัวนี้จะ damage บวกสามเท่ากับว่า damage ก็จะกลายเป็น หก เลือด หก เลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็มีมูลค่าสมอง หก สมองจ้า โอเค วันนี้เบต้าแคโรทีน่า versus The Smash ทำไมเสียงมันเงียบไปวะ เงียบ มาแล้ว มาแล้ว เสียงมาแล้ว โอเค เริ่มต้นนะเลือด ยี่สิบ ยี่สิบ การ์ด เดี๋ยวเราขอเลือกการ์ดที่มันมูลค่าต่ำๆก่อนนะคะ ดวงอาทิตย์ต่ำๆ อ่ะ ประมาณนี้ไป เริ่มต้น วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้มี Bull's Eye ด้วยนะคะ ยิงเข้ามิเตอร์บล็อกไม่ขึ้นค่ะ แล้วถ้ากุดถูก แล้วถ้ากุด ถ้ากุด ถ้าเกิดถูกทำลายนะคะ ตัวนี้จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับทั้ง plant และซอมบี้ แล้วก็ทั้งฮีโร่ด้วยค่ะ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เล่นค่ะทุกคน โดนไปอีก อ่ะ ต่อ ทางนู้นเล่นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าระวังตัวนี้ไปก่อน ตัวนี้ปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดมี gravestone ตัวนี้จะแช่แข็ง gravestone ซอมบี้ที่อยู่ใน gravestone นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเอามาดักตัวนี้ก่อนค่ะทุกคน ยิงสอง ตัวนี้ฆ่าตัวนี้ได้ แต่เราไม่ตาย เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้ค่ะ Start Lord นะคะ เออ เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะ พอ Start Turn ใหม่เนี่ย ก็จะสุ่มการ์ด Root ขึ้นมือเราค่ะ แล้วก็เมื่อเราเล่น Root นะคะ ตัว Root ตัวนั้นก็จะได้ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งด้วย ดังนั้นตัวนี้ดีมากเลยทุกคน ย้าย plant เหรอ ย้าย plant เหรอ ย้ายไหนอะอ๋อ ย้ายนี้มาทางขวา ซอมบี้ เลือดบวกสอง แล้วก็มี skill Frenzy ด้วยปึ๊บ โอ้ เจ็บนะคะ แล้วก็ยิงเข้า Plant Hero ด้วย นี่ไงเริ่ม turn สุ่มการ์ดขึ้นมือให้เรา โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูในมือก่อน ทำลายซอมบี้ที่มี damage สี่ขึ้นไป จัดไป ทำลายก่อนเลย เอ๊ะแล้วตัวที่สุ่มมาตัวนี้เมื่อเล่นนะคะ จะสร้าง Hot Lava นะคะ ซึ่ง Hot Lava เนี่ยก็คือการปูพื้น แล้วก็ก่อนที่จะเล่นเนี่ยก็จะสร้างหนึ่ง damage ให้กับทั้ง plant และซอมบี้ โอเค งั้นเราสร้างไว้ตรงนี้ก่อน โอเค และตัวนี้นะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นการ root ค่ะ Flower Root Plant นะคะ ตัวนี้ก็เลยให้หนึ่ง damage แล้วก็เลือดเลือดให้เลือดหนึ่งด้วยค่ะ แต่มันก็ตายอยู่ดีนะทุกคน เพราะว่าพื้นมันจะสร้าง damage ก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สุ่มมาให้อีกแล้ว โอ้โห เอาละค่ะ ชะตาขาดแล้วตัวนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะเล่นไม่ได้ แล้วก็ไม่มีตัวย้ายด้วย เราจะวางอีกตัวหนึ่งละกัน วาง root อีกตัวหนึ่ง โอเค วางไว้ตรงนี้ได้ไหม เผื่อจะ เผื่อจะช่วยชีวิตตัวนี้ได้ ฮึบ เพิ่ม ฮึบ เพิ่ม ก็ไม่ได้ว่ะ เอาวางกระเทียมไว้ก่อน กันไว้ โอเค โอเค ยิงนะคะ มี skill Overshoot แล้วก็ Frenzy ด้วย แล้วก็ยิงเข้าฮีโร่ด้วย โหดมากตัวนี้ โอเค โชคดีนะคะ ตัวนี้ยังสุ่มการ์ดให้อยู่ ตัวนี้เมื่อถูกทำลายนะคะ จะสร้างสาม damage ให้กับซอมบี้ที่อยู่เลนนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะโดนหนึ่ง damage ก่อน แล้วก็มันทำลายตัวนี้ก็จะสร้างสาม damage เท่ากับตายค่ะ เฮ้ย หรือเราจะเอาตัวนี้วาง มันตัวนี้มันมี splash damage ด้วยทุกคน ถ้า splash เข้าตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะโดนสาม damage แล้วก็โดนพื้นตายพอดีเลย อันนี้ขวางไว้ก่อน เออ ไม่อยากให้แตงโมตาย ซอมบี้ที่อยู่เลนนี้นะคะ เลือดบวกสอง damage บวกสอง โถเอ้ย ความฝันของฉันก็ยังฆ่ามันได้อยู่ทุกคน ฉันก็ยังฆ่าได้อยู่ ก็ฆ่าได้อยู่ โอเค ติด meter block ค่ะ ทำลาย plant ที่มี damage สี่หรือต่ำกว่า เป็นใครก็ต้องทำลายตัวนี้ก่อนอยู่ดีค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้การ์ดในมือเราไม่มีวันหมดไงทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวเราจะใส่ meter block ก่อนนะคะทุกคน อ่ะ วางไว้ตรงนี้นะคะ ให้บล็อกมันเต็มค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้บล็อกของเรานะคะ เต็มนะคะ บอดี้การ์ดนะคะ โอเค ทางนู้น ซอมบี้จะคงกระพันในหนึ่ง turn ค่ะ ก็ไม่เป็นไร โจมตีเข้าเรา เราก็ เราก็คงกระพันเหมือนกัน เราติด meter block เหมือนกัน ไม่เป็นไร เออ โอเค วางไว้ตรงนี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ฮึบ นั่นไง สุ่มการ์ดหนึ่งใบ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ แปด เดือน แปด สองห้าหกห้า ค่ะ ไป ฉันหนีไปช้อปปิ้งแล้ว โอเค บ๊ายบาย